สวัสดีครับอยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนครับ วันนี้อยู่ที่สเปล รังสิตนะครับ จะมาที่ร้านเอสมาซื้อหน้าจออุปกรณ์ gaming gear ที่เหล่า pro player เขาใช้กันนะฮะรู้สึกว่านั่งแบบนี้มันดูเท่ดีนะฮะ นี่ร้านอยู่ข้างบนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอ้เจ้าจอกับอุปกรณ์ gaming gear ที่เหล่า pro player เนี่ยที่ ADBIG จะมาซื้อเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนแต่บอกเลยว่า ไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ได้แล้วนะครับ ตามไปดูกันได้เลยที่เอทสเปลรังสิตเดี๋ยวไปซื้อกันครับ อยู่นี่แล้ว จอที่ ADBIG จะมาซื้อในวันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโซน zowie นะเห็นเขาบอกว่าพร้อมมากๆเลย โดยจอที่จะซื้อเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้เขามีรุ่นอะไรบ้าง นี่ รุ่นยอดนิยมนะครับ XL 2411P ลดเหลือ 5,900 เฮ้ยตัวเนี้ย Proplayer เขาใช้กันนักแข่งเขาใช้กันเยอะนะ แต่ไม่เอา มันเป็นรุ่นที่ขายมานานแล้ว อยากได้รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ เดี๋ยวจะซื้อตัวนี้ XL 2411K ครับ ตัวนี้มี Diag Plus ด้วยและที่สำคัญเห็นเขาว่ากันว่าร้าน Ace เนี่ย มีไอ้เจ้าจอ 2411K เนี่ยขายทุกร้านเลยนะครับ หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วแหละ 2411P 2411K และตัว XL 2546K 240 Hz นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาวันนี้แต่จะไม่เอาแค่จอ เดี๋ยวจะไปซื้อเมาส์แล้วก็พวกอุปกรณ์บรรจงบันจี้ด้วย แต่ก่อนอื่นขออนุญาตจ่ายตังค์ตรงนี้ก่อนนะฮะ อ่ะอ๋อสวัสดีครับ เดี๋ยวขอซื้อจอหน่อยครับ นี่ก็เอาจริงๆเลยเอาจริงๆเลยเดี๋ยวใครจะหาว่าโม้ตอนนี้ของมีเยอะไหมครับตัวนี้
พอมีอยู่บ้างครับผม
พอมีอยู่บ้างเนาะเห็นเขาว่ามีขายทุกสาขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
สั่งแบบออนไลน์ได้เหมือนกันไหมฮะ
ได้ครับผม
ก็เข้าไปที่ Facebook Ace เลยใช่ไหม
เข้าไปที่ Facebook Ad ใช่ครับผม
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมขอซื้อ 2411K ตัวหนึ่งนะครับ
เป็นตัวนี้นะครับ
ได้ครับผม เดี๋ยวให้ พี่เขาเอาบัตรผมไปรูดก่อน นี่ รบกวนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูอุปกรณ์ gaming gear ก่อนเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูพวกโซน gaming gear กันต่อดีกว่าครับ มาจากโซนจอเมื่อกี้ เรามาดู gaming gear ที่พวก pro player เขาใช้กันดีกว่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็ใช้อยู่แล้วนะฮะแต่จะซื้อไปอีก เพราะว่า <laughs> ทำไมถึงซื้ออีก ตอนนี้โอ้โหราคาอย่างเดือดนะฮะ ราคาจาก 2,000 กลางๆ ตอนนี้ก็ทำราคาอยู่ฮะ gaming gear ของตัว zowie นะฮะ โดยเฉพาะกับเมาส์ ซึ่งเมาส์ทุกตัวที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ เซ็นเซอร์เดียวกัน สเปคใกล้เคียงกัน แต่นะครับในส่วนของตัวไซส์การออกแบบต่างๆ เรียกว่ามันเหมาะสำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัว ADBIG ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น FK2 นะครับ FK2 ซึ่งมันก็จะมีหลายไซส์เนาะแบบ Ergo แบบตัว Universal อะไรต่างๆ ก็มาลองเลือกลองจับกันได้นะครับ รวมไปถึงมีตัวนี้ด้วยเมาส์ bungee นะครับเมาส์ bungee ก็มีแผ่นรองเมาส์ต่างๆ ก็มีด้วยนะครับ แต่บอกก่อน วันนี้เราจะไม่ซื้อที่นี่นะครับ เพราะเดี๋ยว ADBIG จะไปอีกสาขาหนึ่งให้ดูกันว่า ACE ในแต่ละห้างในแต่ละสาขาเนี่ยมีของ zowie ของที่ Proplayer ใช้กันครบกันหมดเลย แต่ก่อนอื่นเมื่อกี้ซื้อจอไว้ เดี๋ยวไปทำเรื่องจ่ายตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวตามไปกันเลย <laughs> เดี๋ยวทำเรื่องจ่ายตังค์กันก่อนนะครับ ตอนนี้มันมีโปรผ่อนอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้มีของกสิกรซิตี้แบงก์แล้วก็ธนาคารกรุงเทพครับผมมี6เดือนกับ10เดือน0% ครับ
อันนี้คือผมซื้อจอตัวนี้ 6,900 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผ่อนได้ด้วยเหรอ
ได้ครับผม
โอ้ยอย่างเฟี้ยวเลย งั้นเดี๋ยวจัดการให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับแต่จอเดี๋ยวผมขอกลับก่อน
ได้ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> นะ
ได้ครับ
ได้นะเพราะเดี๋ยวจ่ายตังค์นะครับอ่ะนี่เดี๋ยวยกจอกลับไปแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อพวก gaming gear ต่างๆนะครับ ที่อีกสาขาหนึ่งเดี๋ยวตามไปดูเลยครับมาถึงกันแล้วนะครับ อยู่ที่เมกาบางนาครับ อีกหนึ่งสาขาของ ACE ครับ รอบนี้ก่อนจะไปดูเมาส์ที่เราจะซื้อกันพาไปดูจอก่อนนะครับ อย่างที่แจ้งในช่วงต้นเลย ทุกร้านของ ACE ก็จะมีจอแบบนี้รายเรียงให้ลองดูกันนะครับ ลองเล่นลองใช้จริงดูก่อนนะฮะสำหรับจอของนักแข่ง esport ครับ ตัวนี้ฮะ XL 2546K จัดไป XL 2411K ตัวที่ซื้อไปเมื่อสักครู่ที่ร้านก่อนเนาะแล้วก็ตัวนี้ XL 2411P นะครับ รุ่นประหยัดที่สุดนะครับ นี่ก็คือในส่วนของจอ เดี๋ยวเราไปซื้อตัวเมาส์กันดีกว่าครับไปโอเค นี่อยู่ในโซนเมาส์แล้วนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ช่วยแนะนำหน่อย
ค่ะ
เห็นว่ามันจะมีตัวใหม่มา เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมี B ตามข้างหลังนะคะ
อ๋อ มันต่างกันจากเดิมยังไงครับ
ต่างตรงที่เป็นเซ็นเซอร์ค่ะ ตัวเซ็นเซอร์ก็คือก็จะใหม่กว่า จะเป็นเซ็นเซอร์ 3360 ค่ะ ที่ทาง zowie เขาได้ปรับ
อ๋อ
ให้ตัวเซ็นเซอร์มันดีขึ้นจากตัวเดิมค่ะ
แล้วก็มี Plus ขึ้นมาด้วย Plus ก็คือจะใหญ่ขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นไซส์ใหญ่พิเศษค่ะ
โอ้โห งั้นเอาอันนี้เลย เดี๋ยวผมซื้ออันนี้หนึ่งตัว แต่ว่าจริงๆ แล้วมันก็ยังมีอีกหลายตัวเนาะ แล้วเมาส์แต่ละรุ่นนี่มันแตกต่างกันยังไงบ้างอะครับ
ค่ะสำหรับตัว ก็สำหรับซีรีส์ก็ในส่วนของซีรีส์ S นะคะ ก็จะมีเป็น S1 แล้วก็ S2 นะคะ S1 S2 นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเหมาะสำหรับคนมือเล็กนะคะ เป็นเมาส์ทรง balance นะคะสามารถใช้ได้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาด้วยค่ะ
อ๋อ balance มือเล็ก
ใช่
สำหรับสาวๆหรือคนตัวเล็กๆหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับ ต่อมาก็ตัวที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้
ใช่ค่ะ จะเป็นตัวซีรีส์ FK นะคะ มีทั้ง FK1 Plus FK1 แล้วก็ FK2 ค่ะ แล้วก็มีเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่มาให้ลองสัมผัสกันด้วยนะคะ
เป็น B ต่อท้าย
ใช่ค่ะ เป็น B ต่อท้ายตรงนี้ก็คือทาง zowie เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ 3360 ค่ะ
โอ้แล้วก็ตัว Plus ก็คือจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นไซส์ใหญ่พิเศษค่ะ เป็นไซส์ XL ตัว FK1 Plus จะเป็นไซส์ XL ตัว FK1 ก็จะเป็นไซส์ L แล้วก็ในส่วนของ FK2 ก็คือจะเป็นไซส์ M ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วก็เป็น Easy
ใช่ค่ะ จะเป็น EC1A EC1B นะคะ แล้วก็ EC2 ค่ะ นี่ก็จะเป็นเมาส์มือขวา
ตัวนี้เหมาะกับใครมือขวา ergo นี่ถัดมา
ใช่ เป็นเมาส์มือขวา ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ZA นะคะ เป็นซีรีส์ ZA ก็จะมีทั้ง 3 รุ่นนะคะ มี ZA 11 ZA 12 แล้วก็ ZA 13 นะคะ
คือต้องบอกว่ายิ่งตัวเลขเยอะยิ่งเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเหมาะสำหรับ ก็มือซ้าย คนที่ถนัดซ้ายค่ะ
คนถนัดซ้ายด้วย
ใช่
และที่สำคัญตอนนี้โปรโมชั่น
หนึ่ง
1,790
ใช่ค่ะ 1,790 ค่ะ ตัวนี้ทุกรุ่นนะคะ ทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นไม่ว่าจะเซ็นเซอร์ใหม่เซ็นเซอร์เก่าไซส์ไหน
ใช่ค่ะ ตัวนี้ 1,790 ค่ะ
โอ้
แต่ว่า จะต้องเฉพาะนิดนึงเฉพาะตัวสีขาว
ครับ
ก็ตัวสีขาวตรงนี้จะไม่ได้ร่วมโปรโมชั่น
ไม่แล้วชมพูอะครับ
ชมพูก็ลดค่ะ
ลดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ก็คือจัดโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้เลยวันที่ 28 กุมภานะคะ หรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ อันนี้ก็คือจัดโปรโมชั่นในส่วนของ IT City แล้วก็ ACE ทุกสาขาเลยค่ะ
ครับเขาไม่ห้ามเราเลยครับงั้นเราเอากลับบ้านอ่ะล้อเล่นอ่ะเอาตัวนี้ตัวหนึ่ง
<laughs> ได้ค่ะ นี่ก็คือจากราคาปกติ
นะครับ
2,790 ก็จะเหลือ
ครับ
1,790 นะคะ
1,790
ใช่ค่ะ ลดไปเลย 1,000 บาทค่ะ
รูดบัตรได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
มีโปรอะไรบ้างไหมตอนนี้โปรผ่อนหรือผ่อนขั้นต่ำเท่าไหร่
โปรผ่อน จะต้อง 3,000 บาทขึ้นไปค่ะ ในส่วนของเกมมิ่งใช
3,000 แล้วสมมุติถ้าผมซื้อตัวนี้ด้วยถึงยังเอ่ย
่ ตัวนี้ด้วย
เฮ้ยถึงพอดีเลย
ถึงแล้วใช่ค่ะ
ก็คือถ้าซื้อตัวบันจี้
ตัวคาเมทูค่ะ
กับตัวเมาส์รวมกันก็ครบ3ประมาณ 3,000 นิดหน่อย
3,000 หน่อยๆใช่ค่ะ สามารถผ่อนได้ค่ะ0% 10 เดือนด้วยค่ะ
0% 10 เดือนงั้น
คู่เลยนะคะ
คู่เลยครับผมโอเคครับ นี่เราต้องเปย์ฮะ เปย์เมาส์นะฮะเปย์เมาส์อ่ะ รบกวนด้วยครับ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับก็คือในส่วนของตัว เมาส์ครับแล้วก็ได้แถมตัว นี่ไปด้วยนะครับมันจะได้ผ่อนได้ก็คือซื้อคู่กันไปนี่แหละ 1,790 ทุกตัวเลยมาลองกันได้นะครับตอนนี้ก็ ADBIG อยู่ที่สาขาเมกาบางนานะครับจริงๆที่ร้านเอทุกสาขาเนี่ยก็มีให้ลองกันแบบนี้ทั้งตัวเมาส์เองแล้วก็ตัวหน้าจอเองเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งสาขาใกล้ๆแถวนี้จะเป็นสาขาไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันได้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็อยู่กันที่เอสนะครับสาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์โคตรไกลจากบ้านผมเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อเพื่อนๆผมพามาดูได้นะฮะเมื่อกี้เราได้จัดกันไปแล้วทั้งจอทั้งเมาส์นะครับ แล้วก็บันจี้นะฮะ ย้ำกันอีกที เขายังมีโปรอยู่นะ 1,790 นะครับ เฉพาะที่เอททุกสาขานะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กพก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ 64 นะ เฉพาะที่เอสและ IT City เท่านั้นนะ ไปซื้อที่อื่นไม่มีนะครับ ซึ่งไอตัวเมาส์เนี่ยที่ ADBIG จัดไปเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมาส์ที่จัดโปรอยู่ หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้ตัวเมาส์รุ่นอื่นๆนะฮะ ทุกรุ่นเลย ของ zowie เขาลดราคาอยู่ตอนนี้นะ เรียกว่าราคาดีราคาเด็ดมากๆ ใครที่สนใจไปลองกันดูก่อนได้นะครับ ที่ร้านเอทเนี่ยจะมีตัวเมาส์ให้ลองกันว่ามันเข้ามือหรือเปล่าชอบทรงไหนแบบไหนอย่างไร ทั้งเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวรุ่นก่อน เซ็นเซอร์ที่เป็นตัวรุ่นใหม่ ทรงแบบไหน ก็ราคานี้เลย 1,790 เท่านั้นเองนะครับ รวมไปถึงนะฮะอย่างที่ IT City และ Ace เนี่ยเขาก็ยังมีโปรโมชั่นสำหรับการรูดบัตรนะครับ การผ่อนอะไรต่างๆ ก็มาสอบถามกันได้นะครับ แต่เท่านี้ยังไม่พอ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจในสาขานี้กันนั่นก็คือหน้าจอเดี๋ยวตามไปปิดท้ายกันตรงนั้นกันได้เลยครับ ปิดท้ายกันนะครับ เมื่อกี้เราดูในส่วนของตัวเมาส์ไปแล้ว gaming gear ไปแล้วที่ เหล่า esport เลือกใช้แล้วผมก็ใช้ด้วย นี่ฮะ อีกส่วนหนึ่งที่ผมก็มีติดไว้เหมือนกันนะครับที่สตูดิโอนะครับ ตัวนี้ฮะ XL 2546K ตัวล่าสุด 240 Hz ตัวนี้เฟี้ยวมากเพราะว่าเป็น DyAc Plus ด้วย และอีกตัวหนึ่งนะที่หลาย ๆ คนน่าจะสนใจกันเป็นจอเกมมิ่งในราคาที่ไม่สูงเกินไปครับ XL 2411P 5,990 นะครับเหล่าสตรีมเมอร์เหล่า Proplayer หลายคนก็ใช้กัน แต่ถ้ามีงบเยอะกว่านี้อีกสัก1,000แนะนำตัวนี้ฮะ นี่ที่แอดบิ๊กก็ซื้อไปอีกแล้วนะครับ เอาไว้ใช้ stream นะครับ เป็น XL 2411K ครับ 6,990 จาก 8,990 ราคาดีมากแล้วที่สำคัญนะฮะ ใครที่มีบัตรเครดิตเอามารูดที่ร้าน Ace ได้เลยครับ เขาก็จะมีตัว Product แบบนี้ทั้งตัวหน้าจอตัว gaming gear นะครับ ให้เลือกสัมผัสให้เลือกลองกันมาลองก่อนก็ได้ ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับ หรือถ้าลองแล้วเอ๊ะตัวนี้มันไม่ค่อยลื่นเลย อยากจะเอาเป็น 240 เฮิร์ตซ์เอาไว้เป็นนักแข่งแบบลื่นๆ แบบ full time มาเป็นสตรง stream มาลองกันดูก่อนได้ยกโน้ตบุ๊กมาจิ้มมาเสียบก็ลองดูได้นะครับ นี่ก็คือคอนเทนต์ในวันนี้นะที่เราพาไปซื้อในส่วนของอุปกรณ์เกมมิ่งกันสำหรับเหล่า Proplayer ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ที่แอดบิ๊กก็โดนไปนะครับ ตัวบันจี้แอดบิ๊กก็โดนไปแล้ว หน้าจอก็โดนไปแล้ว เดี๋ยวอย่างไรก็ตามนะฮะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยเซตห้องสตรง stream เสร็จ เดี๋ยวจะมารีวิวแบบภาพรวมเต็มๆให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง อยากเป็น Proplayer กับเขาบ้าง เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ วันนี้เอ็ดบี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณ zowie ประเทศไทย ขอบคุณในส่วนของร้านเอสด้วยนะครับ แล้วเจอกันได้ใหม่ในคอนเทนต์หน้าอยากจะให้พาไปดูอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์อยากให้พาไปดูอะไรยังไงพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้ววันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ